สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลูกสาวอายุ สิบสี่ ปีแล้ว ช็อกดาราดังมีลูกแล้ว ลั่นไม่เคยปิดบัง ปัจจุบันเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เนื่องจากวันนี้ทีมข่าวได้เจอนักแสดงหนุ่ม แอมสุธีเสียงหวาน ดาราดังที่เป็นที่รู้จักจากละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ที่ออกอากาศทางช่องสาม รับบทเป็นแทนไทย จากนั้นเจ้าตัวก็มีงานละครอย่างต่อเนื่อง เรื่องหลานสาวคุณยาย หลานชายคุณย่า ลิขิตกามเทพ และอื่นๆ แอมสุธีเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวดโดมอนแมน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และได้เป็นนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ก่อนที่จะย้ายมาเป็นนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ปัจจุบันหมดสัญญาแล้วเป็นนักแสดงอิสระ โดยตอนนี้เจ้าตัวเข้าสู่วัย สี่สิบสอง ปีแล้ว ที่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อนคือแอมมีลูกแล้ว ปัจจุบันอายุ สิบสี่ ปี ชื่อน้องมาริน โดยความสวยเรียกได้ว่าจึ้งมาก แอมได้เปิดใจกับคมชัดลึกบันเทิง เป็นที่แรกว่าเจ้าตัวมีลูกสาวคนสวยอยู่หนึ่งคน จริงๆก็ไม่ได้ปิดบัง เพียงแต่ไม่ได้ออกมาประกาศบอกใคร โดยคนใกล้ชิดจริงๆจะทราบ เพราะตนพาไปทำงานด้วยตลอด สำหรับแม่ของลูกตนไม่ขอพูดถึง เพราะแยกทางกันตั้งแต่น้องมารินคลอดได้ไม่นาน แต่ลูกสาวก็ได้รับการเติมเต็มจากทั้งพ่อและแม่ เพราะบ้านของตนและภรรยาเก่าอยู่ใกล้กัน จะสลับกันเลี้ยงดู ส่วนใหญ่จะอยู่กับตนเป็นหลัก เรียกว่าเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว แอมเล่าต่ออีกว่าน้องมารินชอบงานในวงการบันเทิงมาก อยากเป็นทั้งพิธีกร นักแสดง และนักร้อง แต่ตนก็ไม่เคยใช้เส้นสายของตัวเอง เพื่อผลักดันลูกเข้าสู่วงการ เพราะอยากให้เขาใช้ความสามารถของตัวเอง ล่าสุดน้องมารินก็เพิ่งเข้าแข่งขันในรายการเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังทางช่องสาม แต่ยังไม่สามารถฝ่าฟันเข้าสู่รอบลึกๆได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้เขากำลังพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างที่ใจต้องการ ทั้งนี้หากใครอยากเข้าไปส่องความน่ารักของน้องมารีน ก็เข้าไปได้ใน อินสตาแกรม มารีน ซึ่งคุณพ่อได้ฝากฝังถึงผู้จัดทุกคนเผื่อสนใจความสามารถก็สามารถเรียกตัวได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ